สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ตั้งนาน ได้อัดวิดีโอ
อินทนิล Channel นะคะ วันนี้เราก็มีทริปดีๆจากน้องมีตังพาเที่ยวนะคะ ไปดูกันนะคะว่าวันนี้ มีตังจะพาไปไหนนะทุกคนไปกันค่ะ
คนก็มาเรื่อยๆนะ อันนี้ที่ไหนคะ
นกไม่ได้เกาะ
เขาตะแบก วัดเขาตะแบกศรีราชา น่าจะเป็นหนึ่งใน Landmark ศรีราชาอีกที่หนึ่ง ที่มันจะมีสกายวอล์กอะค่ะ บรรยากาศก็ ถ้าเจสุนันทาได้เห็นก็จะนึกถึง นาทามนะคะ ทามไปหาเห็ด จากคือธรรมชาติมาก ช่วงนี้หน้าฝนมาได้ค่ะฝนไม่ตกไม่ฝนตกแดดไม่ออก แต่ถ้าแดดนี่ก็น่าจะร้อนหน่อย เขาบอกว่าทางนี้ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ ทางที่มันไม่มีบันไดก็จะค่อยๆขึ้น เสียงนกขุ่ม
นกขุม แปลก
นกขุ่มเป็นระยะระยะ
นกไม่เกาะแต่ได้ยินเสียงแต่นก ไปขอจากนกเขามาดีกว่า หนูเชื่อว่านกไม่เกาะหนู ต้นอะไร
ชันมาก
ชันจริงๆมีหวังก็ตกไปได้นะเนี่ย
ชันมาก
สามารถเป็นไมเคิลแจ็คสัน
เหนื่อยได้เลยนะ
สามารถเป็นไมเคิลแจ็คสันได้
หน่อไม้ ไปนู่นละ ถ่ายให้ดูบรรยากาศ น้องๆเขาฉลากค่ะ วางเลย เฮ้ยน้ำไม่น้ำไม่ น้ำไม่ เหี้ย เนี่ยทำไมมันต้องมีไอ้ตัวเนี้ย นะ อุ้ย ยาว ไม่ อ๋อ
ไอ้ที่เราเหยียบถึงมือของสัตว์เสือมัน
เห็นยังนี่
มีที่ เป็น
5 นาทีละ ยังเดินไม่ถึงเลย น่าใช้เวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมง
แปลว่าที่นี่มีลิงด้วย
ทางสวยอยู่นะ บรรยากาศดีมาก
นกแถวนี้สวยมาก พ่อระวังนกมันกัดเสื้อพ่อด้วยนะ หนูเห็น เขาโทรหานก
เจนนต้องมา
หนูเห็นเขาโทรหาเขาเขากำลังโทรหาเขาไปเลยแล้วนกมันเกาะไหล่เขาอ่ะแล้ว
อย่าวิ่ง
นกมันก็ กัดสายอันนั้นเขาอ่ะ มันกัดสายฟังหูฟังเขาอ่ะพ่อ
เดี๋ยว ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วแต่เราก็ต้องเดินขึ้นบันไดไป อีกหลายก้าวเลย
จริงเหรอ
แม่ก็ดูสิบันไดต่อทางเลย แต่ขอพักก่อนก็แล้วกัน ถ้าไม่หยุด ก็จะ เหนื่อย
ทาง
ฮะ
ไป
งั้นขึ้นไปเลย ก็ขึ้นไปข้างบนไง เราก็ไปสะพานตรงนั้นไม่ใช่ แล้ว
เดี๋ยว
ก็ ไม่เป็นไรหรอกก้าวเดียวเราถึงแล้ว
อันนั้นคือขึ้นไปไหว้พระไง ไป
แต่เราต้องพากระจกอยู่
คน ไหนๆก็มาแล้วเราจะไป ไหว้พระกันค่ะ
ก็น้อย ปวดอีกนิดเดียวว่าการขึ้นบันไดที่มัน สงสัยมันน่าจะปวดขาตอนที่หนูขึ้นบันไดไปห้องเรียนสินะ
ไหนๆเราก็มาแล้วนะคะ
หนูขึ้นบันไดไปห้องเรียนอีก 2-3 ก้าวกว่าจะถึงอ่ะพูดจริงหนูปวดขาทุกวันเลย ที่ฉันขอจับ ไม่ไหวแล้ว ตัวใหญ่
เนี่ย อันนี้ยุงกัดใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยอันนี้ตัวใหญ่ โดนกัดหรือเปล่าเนี่ย
หนูไม่ได้โดนกัดนะ ได้สองเลข เลขสาม
รีวิวตอนลง อันนี้คือลงมาได้เกือบ39แล้วนะ นี่ค่ะ ลงมาจากวัดเมื่อกี้ เขาก็จะเป็นทางบังคับให้เรา ลงตรงนี้ ไปค่ะ แต่ก็ อาจจะสั่นๆหน่อยนะ ขาสั่นอยู่นะ ว่าไป พยายามลง รวดเดียว ให้ทันพ่อลูก อากาศวันนี้คือ ไม่มีแดด นี่ขนาดไม่มีแดด ไม่ใช่ไม่มีแดดดิฝนตก ใช้คำว่าฝนตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเห็ด มีเห็ด เช่นนวลมีเห็ด เห็ด เห็ด เดินต่อ ขาสั้น น้อง ขาสั้นเสย โอ๊ยทำไมมาถึงสะพานดันฝนตกล่ะ เอา ฝนตกแบบแห้งเลยเดี๋ยวนี้พี่น้อง เดี๋ยวขอเก็บกล้องก่อนฝนตก เราจะไปไหนกัน
ไป อะไรอ่ะไปสะพานกระจกค่ะ
ป่ะเดินไปกันเลย
แต่ก็น่ากลัวขนาดไหนอ่ะเราเห็นใน YouTube เขาไปกันน่ะ
ก็ที่แม่เอาให้หนูดูก่อนมา
แม่เราเห็นใน YouTube เขาไปกันน่ะ
ใช่ ก็ที่ให้ดูก่อนมานั่นใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่อันนั้น
อันไหน
หนูไปดูหนูดู YouTube อยู่ดีๆแล้วหนูเห็นแฟนบอกแล้วหนูเห็นแฟนเขาไปแถวเชียงใหม่ เด็กน้ำนี่เหรอ
เดี๋ยวตังเดี๋ยวแม่ให้ดูอันนี้ก่อน
ขนาดนี้เลยเหรอ
ว้าวนี
คุณแม่
่
อะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรให้น่าดูเลย
นี่ก็ไปลงฝั่งนู้นเลย
ไป
ไม่เห็นมีอะไรน่าดูเลย
ไป let's go
อะไรน่าดู เดิน
บัตรอยู่กับพ่อใช่ไหม
ไม่ใช่โขดหินตกพ่อมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วฝั่งนึงมันจะเป็นกระจก เขาซ่อมสนิม
ที่นี่คือที่ไหนอะมีตัง
คือเราตกลงไป
ตัง
ฮะ
ที่นี่คือที่ไหนอะลูก
ผ่านกระจก
ใช่วัดไหน
วัดเขายายแดงเหรอเอ้ย
ไม่ใช่วัดเขาตะแบก
วัดอะไรนะ
วัดเขาตะแบก
แดงเหรอ
บรรยากาศวันนี้
ไม่เป็นไรหรอกเขาถอดรองเท้าเขาถอดรองเท้า
เดี๋ยวเราจะมาใส่ รองเท้าก่อน อ้าวต้องถอดรองเท้าใช่ไหม
พ่อ หนูขออยู่ตรงกระจกได้ไหมมาเร็วๆ
ถอดรองเท้าด้วยนะครับตังเดี๋ยวรอแม่ก่อน
มันลื่นกระจกมันลื่น
โอ้ย โอ้ย อันนี้ สะพานผ้าแดงที่เรามากันเมื่อเช้าอ่ะ ไปกันเลย
เธอเดินตรงนี้เธอเดินตัวใหญ่เธอเดินตรงนี้
นี่พอลูกไม่มีใครกล้าเดิน มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ไอ้ที่ไม่เดินกระจกเพราะอะไรกลัวลื่นนะคะ มันจะลื่นมันลื่น มันจะลื่นค่ะ สูงไหม สูงมาก
พ่อบางอันมันก็มีกระจกแบบรูดแบบไม่มีอะไรเลยนะ ที่จริงๆ รอยแตกก็มีว่างั้น
เวอร์
คือรอยแตกก็มี
มีตังบอกรอยแตกก็มี ฝนตกค่ะ แต่ตรงที่เราอยู่ไม่ตก
เดินนู่นเดินนู่น
จะมีประตูอยู่สอง ชั้น
ใส่รองเท้าได้
อ่ะ อยากไปใส่รองเท้านู่น
เดินใส่หมอก
หมอกอะไรฝนตกชัดๆอ่ะมันก็จะสิ้นสุดทางสะพานกระจกแล้วนะคะ ก็จะมีแค่นี้แหละ
แม่มันเหลืออีก
เดินต่อ จาก พลังของไอติมหนึ่งแท่ง สู มาใส่ชีวิตอีหลีน่ะ
ค่ะหลังจากเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันเนาะเราก็มาเติมพลังให้กับน้องมีตังซะหน่อยนะคะ ไก่ หุบบอนนะคะทุกคนเป็นร้านที่ ไม่ควรพลาดอีกร้านหนึ่งนะคะ
ไปวัดเสร็จแล้วเราก็มาก็มากินไก่บอนเนี่ยนะ พ่อห้ามกินของอะไรหนูขายทิ้งนะ
เมนูที่ใครมาต้องสั่ง อร่อยไหม ไหนอันไหนอร่อยรีวิวดิ
เอ๊ะค่ะ
มันเป็นยังไง
รสชาติมันก็จะประมาณกรอบๆหนึบๆเหนียวๆแข็งๆหน่อยๆค่ะ
ชอบหรือเปล่า ยังไง
แข็ง
อร่อยไหมล่ะ
อร่อย
เป็นไงบ้างคะน้องมีตังของเราเก่งไหมคะ สู้มากๆเลยนะคะไม่มีบ่นเลยสักคำนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องมีตังด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ดูจนจบเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ